ฝ่าหลุนกงเป็นหนึ่งในชี่กง สองพัน กว่าชนิดในประเทศจีนนะครับ ถือกำเนิดขึ้น เมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า โดยอาจารย์หลี่หงจื้อท่านได้ถ่ายทอดออกมานะครับ หัวใจหลักของฝ่าหลุนกงคือการฝึกจิต ยึดถือความจริงความเมตตาความอดทน หรือเจินสั้นเหยินนะครับ ชุดต่อไปเป็นชุดที่ห้าเป็นชุดนั่งสมาธินะครับ ชุดนี้จะมีลักษณะ สำคัญก็คือ ต้องนั่งขัดเพชรนะครับ มาตรฐานคือนั่งขัดเพชร ผู้หญิงก็จะเอาขาขวาขึ้นก่อนแล้วเอาขาซ้ายซ้อนทับ ผู้ชายจะกลับกันนะครับ และจะมีการรำมือแบบพุทธะนะครับ การรำมือก็จะมีความหมายเพื่อเปิดช่องทางพลังเอ่อเปิดให้ร่างกายทุกมิตินะครับ เชื่อมต่อเข้ากับจักรวาล การรำมือนี่ก็จะสวยงามแล้วก็ มีพลังด้วยนะครับ คนที่มีปัญหา สะโพกเอวหลังหรือเข่าไม่ดี สามารถเริ่มจากการนั่งฝึกบนเก้าอี้ก่อนได้ และท่านจะค่อยๆสามารถฝึก นั่งขาสองขานี้ได้ในที่สุดนะครับ ผมเองเคยผ่าเข่ามาใหม่ๆก็นั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ พอฝึกนานเข้าก็สามารถนั่งได้นะครับ เพราะการนั่งแบบนี้จะทำให้การโคจรของพลังงานนี่สมบูรณ์แบบนะครับ เปลี่ยนจาก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนท่าหลังจากค้างอยู่สิบนาที ผู้หญิงจะเอามือขวาไว้บน ผู้ชายจะเอามือซ้ายไว้บน นะครับ แล้วค้างอยู่ในท่านี้อีกสิบนาที คนที่ระบบประสาทไวอย่างที่บอกนะครับ ก็จะรู้สึกได้ถึงการโคจรของพลังงานระหว่างสองมือนะครับ เปลี่ยนจากแล้วก็สลับเปลี่ยน เอามือ ล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ค้างอยู่อีกสิบนาทีนะครับ อันนี้คือการฝึกในช่วงความสงบนะครับ ภาษาจีนเรียกว่าจิ้งกง นะครับ จิ้งกง ลิ้นยังคงแตะเพดานปากนะครับ เจียยิน เสร็จแล้วก็รวบนะครับ เข้าสู่การฝึกสมาธินิ่งนะ ติ้งกงนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาฝึกอีกครึ่งชั่วโมง นะครับ เหอสือ แล้วก็จบด้วยการพนมมือครับ